ปลาน่ะมันสด
ใช่
แล้วก็ปลาเข้าแบบ
เวลานั่น
ตัวโตด้วย
สดๆแล้วมันอร่อยนะ
ใช่ อีกประการต่อมาปลาก็ตัวโตตัว อวบ เนาะ อืม แล้ว
ไม่ต้องไปขายที่ไหนเลยบ้านเรากินปลา
ใช่ บ้านเราชอบกินปลาอยู่แล้วเนาะพูดถึงน่ะ ดีแล้วแหละ
มีบ้านหนองคูก็มา
เมื่อวานน่ะเหรอ
ซื้อ
ออกมาซื้อเหรอ
เมื่อวานซื้อ มาซื้อปลากินนะ
อ๋อ อืม อืม เอ้ยเจ้าของเขาไปไหนนี่
อ๋อไปบริจาคเลือดให้ยายจัน
เอ้าจะยังไม่สบายบ่
ไม่ก็ให้ไปไอ้นั่นเลือด
อ๋อ อ๋อนี่ถ้าเกิดดูทีท่าทีน้ำก่อนเนาะ
เดี๋ยวดูวันสองวันนี้มันยังไง
อืม
บางคนก็ว่าลดบางคนก็ว่ามาเยอะ
ใช่ แต่มันคงไม่มารีบด่วนขนาดนั้นหรอกมั้งเนาะ
กลัวมาแบบปีที่แล้วปีที่แล้วมาเร็วนะ
ใช่ อุ้ยปลาเบลอเลยน่ะ มันอยู่ในสระ
มาเรื่อยๆนะแต่ไม่เป็นไร
อืม
เดือนหนึ่งมาไม่ถึงก็
อืม ที่บ่อไก่ฟิชชิ่งนะพี่น้องอ่ะ นี่แหละบริเวณ จุด แต่วันนี้เขาเก็บตกก็ไม่ค่อยมี เซียนเบ็ดเท่าไรก็มาเห็นตอนนี้อยู่สองท่าน ลุ้นกันดูอยู่ แต่ปลาเห็นเจ๊บอกว่าอยู่เยอะทีเดียว แสดงว่าลงเยอะละมั้งเนาะ เนี่ยบริเวณนี้แหละครับ <coughs> บรรยากาศ จ๋า ไม่รู้คนเก่าที่เขาให้มาได้มาไหม คนที่ชุดที่แล้วก่อนที่เขามาเคยมานวดรอบนั้นน่ะ
มาเมื่อวานกับเมื่อวานซืน
อ๋อ
วันนี้มันวันจันทร์ด้วยไงมันก็
อ๋อ
บางคนก็ว่างวันเสาร์วันอาทิตย์
ใช่ เนาะ อืม ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี่ โอ้ยน้ำมูลเห็นเยอะเลยเนาะ มองแต่ไกลๆน่ะ ครับ น่ะแม่น้ำมูลนะครับ ขึ้นสูงลิบเลย อืม พี่น้องนี่คือบริเวณแม่น้ำมูลนะครับ สะพานมิตรภาพระหว่างเชื่อมต่อบ้านปริง บ้านยางขามเท่านะครับ แล้วก็ไปอำเภอชุมพลบุรี ไปท่าตูม ไปเชื่อมต่อหลายๆ หมู่บ้านเหมือนกันนะครับ วันนี้วันที่ 2565 นะครับ โหน้ำค่อนข้างจะ ไหลแรงทีเดียว ฟังเสียงแล้วก็น่ากลัว นะครับ ไหลลงไป นู่นนะครับฝั่ง จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเอง เห็นแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันฟังเสียงน้ำอ่ะ เสียงน้ำไหลแรงมากเลย ดูสิ น้ำมาจากนู่นแหละ โคราช มาจากทางพิมาย <coughs> มาจากแดนฝั่งนู่นเนี่ยเรื่อยมาเนี่ยน้ำไหลแรงค่อนข้างจะแรงทีเดียว เสียงน้ำ มาคนเดียวก็เงียบๆวิวๆเหมือนกันนะพี่น้อง สัญญาณน้ำไหล กระทบกับตอหม้อน้ำสะพานนะครับ ก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะเสียง ปีที่แล้วนะครับบริเวณนี้น่ะ เดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนนั่นแหละแต่ว่า ปีนี้น้ำค่อนข้างจะมาเร็วหน่อยก็คือเหมือนว่า หลากมาเร็ว บริเวณที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยมีแต่น้ำล้วนๆเลยปีที่แล้วแต่ปีนี้ ก็ คาดคะเนไม่ได้หรอกว่ามันจะมาเพิ่มเติมหรือไม่เนาะ เพราะว่า นั่นเสียงอะไรว่ายน้ำ โอ้ไม้เข้าใจ คราวนี้ ปีที่แล้วมันเจ็บปวดที่สุดก็คือพี่น้องจ๋าเนื่องจาก ข้าวนะครับที่ท่วมน่ะข้าวเหลืองอารามแล้วบางพื้นที่น่ะ พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วแหละ ดันน้ำก็เลย ท่วมมาทันท่วงทีทำให้สูญเสียหาย ไปโดยที่ ไม่ได้เลยนะครับเก็บเกี่ยวไม่ได้เลยเสียหายยับเลยอันนี้ก็พูดถึง อย่างปีที่แล้ว ข้าวออกรวงแล้วนะเนาะ แต่ปีนี้ยังไม่ออกรวงหรอกแต่ก็มา ท่วม นะครับ แต่ยังไงก็เสียดายเหมือนกันแหละถ้าเกิดมันเสียหายไป อันนี้อีกคาดคะเนไม่ได้หรอกว่าน้ำจะมามากหรือมาน้อยปีนี้นะต้อง รอดูอีกเดือนนี้เดือนหน้าอีกหรือในอาทิตย์หน้าอีกก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่คือบริเวณ ริมแม่น้ำมูลนะครับ บริเวณสะพานข้าม เชื่อมต่อไปทางอำเภอชุมพลบุรี ไปทาง บ้านพลม่วงทุ่ง ทะเลสาบทุ่งกุลาก็สามารถเชื่อมกันไปได้นะครับเส้นนี้แหละ แต่ก่อนก็ยังไม่มีสะพานก็ ต้องอ้อมไปทางอำเภอท่าตูม นะครับ แต่ก็อาศัยพายเรือข้ามแต่ปัจจุบันก็มีการพัฒนา โครงการสะพานเชื่อมต่อหมู่บ้านระหว่างหมู่บ้านก็ทำให้เกิด การสัญจรกัน ได้เร็วขึ้นสะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านบนก่อนว่า มุมสูงของสะพานเนาะเดี๋ยวก่อนจะเดินทางต่อไป ครับ นี่ด้านบนครับพี่น้อง จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่ด้านบนเดี๋ยวนะขอจอดรถแป๊บหนึ่ง อันนี้มองจากด้านบนลงไปนะครับ อันนี้ มองจากด้านบนลงไป ระหว่างแม่น้ำมูลนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละ น้ำเต็มตลิ่งนะครับ เห็นแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะ นี่คือฝั่ง มาจากทาง ชุมพลบุรีหรือว่าทางอัน สตึกนั่นเองพี่น้อง ซูมให้ดูใกล้ๆหน่อย ครับ ชื่อเต็มๆก็คือชื่อนี่แหละบุไว้นะครับ อะไรสะพานมิตรภาพบะ หนองเรือ นะครับ เขา ระบุว่าพ.ศ. 2558 นั่นเองกรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคม นี่แหละคือสะพานนะครับ เขาเขียนบันทึกเอาไว้ นี่แม่น้ำมูลนะครับ ส่วนฝั่งกันนี้ก็คือทางที่ ไหลลงไป สู่ผ่าน อำเภอท่าตูมนั่นเองนะครับตรงไปนู่นแหละนะครับ ไปยาวไกล รถก็จะวิ่งผ่าน ทาง โยกเลยรถวิ่ง รถบรรทุกทรายนะครับ เมื่อกี้พูดค้างว่าไหลไปที่ อำเภอท่าตูมไป สิ้นสุดที่นู่นแหละครับ อุบลราชธานีนั่นเองจุดหมายปลายทางของแม่น้ำมูลนะครับ วิ่งผ่าน เสียงน่ากลัวเหมือนกันนะฟังดูสิ ดู ไหลวน สูงมากนะครับความสูงของสะพาน ก็อย่างที่เห็นในรูปภาพนะครับ บรรยากาศมุมสูงก็จะเห็นลักษณะ นั่นแหละ เป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างตำบลสู่ตำบล หมู่บ้านสู่หมู่บ้านนั่นเอง นี่ทางไป โอเคเนาะเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อ มีอะไรคืบหน้าจะมานำเสนอสู่ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับผม พี่น้องส่วนฝั่งนี้ก็คือด้าน สะพานห้วยระวีฝั่งที่ เชื่อมต่อที่มุ่งหน้าไปจาก บ้านปริง บ้านตะเป็กยางเก่ามุ่งหน้า ระหว่างเชื่อมต่อไปที่ อำเภอท่าตูมนะครับก็ ล่าสุดตอนนี้ก็คือ น้ำไม่ได้ไหลแล้วก็คือ ถึงท้องสะพานเรียบร้อยนะครับ อย่างที่ เห็นอยู่เบื้องหน้านะครับก็คือสะพานก็ น้ำ อยู่ใต้ท้องสะพานแล้วล่ะ ก็หลากไหลย้อนสู่ท้องไร่ท้องนา ท่วมหมดแล้วฝั่งนี้นะครับ ท่วมหมดเลย นาข้าวนะครับ ปีที่แล้วก็ ท่วม ถนนเส้นนี้จนไม่สามารถ สัญจรข้ามไปได้เลยนะครับ ก็คือ ไปไหนมานี่เด้ออ๋อจ้า อ๋อ ทีนี้ ปีที่แล้วน่ะบริเวณที่ ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่สามารถข้ามได้เลยท่วมมิด ไม่มิดอะนะ ก็เนี่ย ร่องนาร่องรอยอยู่ อ้าวไปไหน ร่องรอยของ สภาพปีที่แล้วยังค้างอยู่เลยนะครับพี่น้องจ๋า ก็คือไม่สามารถรถใหญ่นะไม่สามารถข้ามได้เลยนะครับดูร่องรอย เมื่อปีที่ผ่านมานะครับเนี่ย อยู่ระดับนี้แหละ ปีนี้ก็ คาดการณ์ไม่ได้แหละเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างจะ เราไม่รู้หรอกว่าดินฟ้าอากาศจะเป็นประการใด นี่คือสะพาน ห้วยระวีนั่นเองที่ คนชุมชนเชื่อมต่อใช้สัญจร ไปทำธุระที่อำเภอที่ตลาด ที่ผ่านมา ปีที่แล้วก็ท่วมจน ปีนี้ก็ น้ำมาแล้วนะ แต่ว่า ก็ต้องดูสถานการณ์ต่อไปอีกเนาะ แต่น้ำก็ไม่ไหลแล้วนี่น้ำมูลมันหนุนขึ้นมา เต็มที่แล้วเนี่ย ปีที่แล้วก็ต้องอยู่ ในสภาพตรงนี้นะเป็นเดือนเหมือนกันนะ เดือนพฤศจิกายน เวลาจะไปทำธุระก็ต้องไปทางบ้านเฉนียงหนองเมธี เนี่ยดู พื้นที่ตรงนี้ <laughs> ได้ปลาไหมน่ะ บันไตรน่ะ ไม่ถ้วยหนูน้ำมง อีน่ายตู้ตัวจอยนานี่ จอตรา จอตราโมงนี่ ตราโมงตรานี่ แม่น โอ้ย โตไปจอ อ๋อ โนตะล่องตื่นไปจอแม่นบางโนตะล่องตื่นนี่โอ้ย บาท โอ้ยขึ้นเรื่อยๆเลยพี่น้อง โตไปจอ โอ้ยน้ำขึ้นตลอดเลย พูดถึงน่ะ ถ้าน้ำมันมาจาก ด้านบนตลอด มันก็จะ ท่วมมาเรื่อยๆ ถ้าทาง ข้างบนนู่นนะฝนตก โอ้ ฝนมันก็จะตกถ้าเกิดฝนไม่ตกซ้ำมันก็ น่าจะ ไม่ท่วมขึ้นมาอีกแล้วเนาะ ระดับน้ำก็จะลดลงไปตาม สภาพของฝนฟ้าอากาศ เพราะถ้าทางอุบลราชธานี ยังระบายไปได้ทางนี้ก็จะเพลาลงไปพร่องลงไปโอเคพี่น้องงั้นก็ขอยุติการบันทึกภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อเดี๋ยวมีอะไรเคลื่อนไหวเพิ่มเติมค่อย มารายงานให้ทราบอีกในครั้งถัดไปนะครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อ ขอได้รับคำคุณจากภาพสวยๆหรือว่า <laughs> ลำน้ำห้วยระวีด้วยนะครับเชื่อมต่อจาก แม่น้ำมูลมาสวัสดีครับ